น้ารับต่อคันหักไหม
อ๋อ รับต่อครับผม
อ๋อโอเคงั้นต่อให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ เอ้า อันนี้มันก็ยังปกติมันยังไม่หักนี่
อ้าวใช่ไหมหัก
เอ้าแล้วจะให้ต่อ
ก็เวลาไปตกปลานะเข้าใจนะเวลาไปตกปลาใครจะต่อให้อ่ะไม่มีคือถ้ามันหักอ่ะระหว่างที่ตกปลาอยู่อ่ะ
อ่า
ก็เลยต่อไว้ก่อน
ฮะ
อืม
ต่อไว้ก่อน
ใช่ต่อเพื่อ
เผื่อ
เพื่อมันหัก
เผื่อมันหัก
ใช่
ต่อก่อน
ใช่
หึ เอ้า
ไม่นะต้องเข้าใจดีนะนะน้าตกปลาไหมเนี่ย
ตกไง
อ่าน้าตกแล้วจังหวะคันหัก
อ่ะ
ในบ่อมีคนซ่อมให้ไหม
เอาไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
อ่า
ก็เผื่อไว้ก่อนแล้วระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลาในการซ่อมมันก็นานใช่ไหมเออซ่อมก่อน
อ่า ซ่อมก่อนซ่อม
ต่อก่อนเลย
ต่อ
เอ้าน้าเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย
เอาเข้าเข้าใจ
รับซ่อมคันหักไหม
รับซ่อม
อ่ารับซ่อมซ่อมสิ ต่อสิ
ต่อก็มันมันยังไม่หักไง
ไม่แต่ว่ารับทำไหม
รับทำ
ก็ต่อสิต่อเลยก็เดี๋ยวเพื่อมันหักไงเพื่อ
เผื่อไว้
เผื่อไว้เผื่อมันหัก